เผยสีใหม่ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ กับสี Mystic Green มาพร้อมดีไซน์จอไม่โค้ง ให้กล้องหลัง สาม ตัว เตรียมเปิดตัว ห้า สิงหาคมนี้ เผยสีใหม่ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ กับสี Mystic Green มาพร้อมดีไซน์จอไม่โค้ง ให้กล้องหลัง สาม ตัว เตรียมเปิดตัว ห้า สิงหาคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนตระกูลเรือธงที่ใกล้จะเปิดตัวจากทาง Samsung อย่าง Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ออกมาพอสมควรเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพ render ของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ กับสีใหม่อย่าง Mystic Green พร้อมทั้งสี Mystic Bronze และ Mystic Grey ด้วยครับ แต่ถ้าดูจากภาพที่เผยมาจะเห็นได้ว่า สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy Note ยี่สิบ จะมีหน้าจอปกติไม่ลงโค้งเหมือนกับ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับ พร้อมทั้งให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera และปากกา S Pen ที่มีสีเดียวกันกับตัวเครื่องอีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy Note ยี่สิบ จะมีสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหก คูณ เจ็ดสิบห้าจุดสอง คูณ แปดจุดสาม มิลลิเมตร หน้าจอแสดงผล Super AMOLED Infinity O Display ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า มีค่า refresh rate ระดับ หกสิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผลมาตรฐาน เอช ดี อาร์ เท็น Plus ใช้ชิปประมวลผล Exynos เก้าเก้าศูนย์ แบบ Global หรือ Snapdragon แปดหกห้า Plus ตามแต่ละประเทศที่วางจำหน่ายครับ ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ไม่รองรับหน่วยความจำภายนอก มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ สองจุดศูนย์ มีคุณสมบัติป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด พร้อมด้วยปากกา S Pen ที่มีค่าความหน่วง ยี่สิบหก millisecond รองรับ Dual SIM ที่มี หนึ่ง ซิมเป็น eSIM ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera กล้องตัวหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Periscope Telephoto ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Hybrid Zoom สาม เท่า บันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุด แปด เค สามสิบ เฟรม per sec หรือ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง รองรับมาตรฐานการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดศูนย์ จี พี เอส และ เอ็น เอฟ ซี มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีลำโพงเสียงสเตอริโอที่ปรับจูนจาก เอ เค จี รองรับ Samsung Pay รองรับ Wireless ดี เอ ซี รองรับบริการสตรีมเกมจาก Microsoft Project xCloud ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ชาร์จไร้สาย และฟังก์ชัน Wireless Power Share อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนตระกูล Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Galaxy Unpacked ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ และข่าวดีของแฟนๆบ้านเรา เพราะคาดว่าอาจจะวางจำหน่ายที่บ้านเราทันที หลังจากการเปิดตัวเลยทีเดียวครับ